ปลาไม่ค่อยถึง เนี่ย ตัก ปลาแล้วครับ โอ้เสียนทองได้หลายอยู่ครับ ช่อนใหญ่ตัวนี้แหละดีตามๆอยู่ครับ เตี้ยก็ได้หลายผู้ด่าตัวใหญ่โอ้ปากแดงอ่ะ ธรรมดาเลย
ได้ค่าที่ลานนะ
โอ้นี่ก็3 โลอยู่ ว่าบ่ได้น่ะจะว่าบ่พอติ เอ้ย ได้อยู่ครับ3ตัวงามนี่ก็4ตัวโลด้วยตัวใหญ่ก็เกือบโลแล้วนี่ เป็นยายน้อยได้หลายบ่มื้อนะ
ยายน้อยได้3 โล
โอ้ได้ยังได้ก็ ยังบ่ได้ก็ได้อยู่คุ้มละฟูละ 3-4 โลน่ะ โอ้นี่4 โลอยู่ป่าเจ้า4 โลได้อยู่ เออ ได้หลายอยู่หลายก็มีเตี้ยได้อยู่3 โล
อีกไหน
ได้คือเก่าอยู่
ฟัดเอาฟัดเอา
โอ้แก้วใหญ่เด้อเจ้าอ่ะ แก้ววัดโอ้ เวียสมอ่ะ มาไปไก่ซุ่มเอาปลา โอ้หมานเป็นตามมันอยู่เนาะฮะ
ใหญ่ทำเนาะ
เออใหญ่แล้วมาวางถึงด้วยห้องกักกัก
ก็จังว่าได้แก้วนึง
ยายสมหมานคักเด้อมากับเขาเชื่อแรกอ่ะ เฮ้ย
คุณน่ะเป็นลุยน้ำพุอีก
ยายสม5 โลบ่ขาดดอกเด้อ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น5 โลบ่ขาด ปลาตัวงาม
ก็หันเข้าซี่ตัวเสียกทิม
นั่นแหละเห็นเจ้าห้องกักกักอยู่น่ะ
กระเทียวอันมือย่อทิม
โอ้ยายสมได้หลายครับ ได้หลายได้หลาย
โอ้กันยก
ได้หลายแท้
ได้ซ้ำกันเลยนะ
เออยายเหน่ได้หลายคือกัน4 โลโอ้เป็นตัวใหญ่ตัวละโลกว่าตัวนึงด้วยเนี่ยไปอ่ะ เออพอโลอยู่
ทั้งน้อย
ก็ได้หลายครับ
เดี๋ยวเรามา
หมาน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 อยู่หมานอยู่
ได้ พอแล้วสาบาทเด้แต่มาเที่ยวเลยแล้ว
โอ้ หลายหลายได้หลาย พูดอ่ะ
ได้หลายปลาตัวใหญ่กัน
ปลา
ตะเพียนตัวนี้มันก็ยาวเถอะวะ
ปลาโกกปลาโกก เออ
จะถามเขาจะไม่ว่าปลาไหลในบ้างเจ๊เขาจะบอกหลายไหม
<laughs>
ก็ได้หลาย
ปลาโกก
ไปเอา
โอ้ เห็นบอกว่าหมานลงไปได้วะปลาโกกดี
ตัวใหญ่ตัวน้อยหอยมาจุ้ง
เออเกือบรู้เนี่ยปลาโกก
เอาไม้ตั้งรักไหมแล้วว่าแต่เพี้ยนอะไรตัวยาว
โกกก็ได้ ก่อนเที่ยงกับหมานทุกคนแล้วครับ อันน้อยได้พอรู้ป่ะโอ้ได้อยู่ โอ้โลนึงอยู่เลยเว้ย ตัวนี้ก็ รู้แล้วนะ
มันเกี่ยวกันแล้วมาวางเนาะ
ได้อยู่โลกลัวอยู่ครับโลกลัวอยู่ ได้หน่อย เอาเบิ้งเยอะครับเล่น
มือย่อมาจากอัน
ยกย่อขึ้นโคกครับถึงปลาใหญ่
เขาไปน้ำแข็งนั่นนะ
เดี๋ยวค่อยใส่กันเลย
แล้วคู่มือเอามามือนี้บ่เอามา
ยกดู
อันใด โอ้ออกที่เป็นคนแท้ออก
เดี๋ยวออก คุณมาโอ้ตัวละโล ขาดโลดอกปลาตัวเนี่ย ตัวใหญ่ โอ้ยออบได้5 โล6 โลแล้วนะ
เดี๋ยวต้องเอาใส่กินข้าว
ได้หลายได้หลาย ไปออบประมาณ6
กินข้าว
ตอนนี้ก็ ประมาณบ่าย 2แล้วครับ มาเบิ่งกันว่าหลังกินข้าวเที่ยงแล้ว เป็นยังไงนะครับเซียนยอที่หมานบ่มาลุ้นกันภาคบ่ายครับถึงแลงพุ่นแล้วครับจนเลิกพุ่นละ ลุ้นกันต่อ ครับ เดิมแล้วครับเซียนหมิว หลังกินข้าว รุ่นต่อไปรุ่นต่อไป กินแหงขึ้นด้วย <laughs> นิดหน่อยตัวนึง มันเกาะพร้อมแหง <coughs> ยวบยวบมันได้ตัวใหญ่ เก็บออกตาได้เนาะ เตี้ยตักแล้วครับ หลังเที่ยง ประเดิมตัวแรก <laughs> ช่วงบ่ายก็เชิงเงียบๆกันแล้วครับห่างๆมีเวลาครับรุ่นต่อไป ท้องก็ได้ตัก ท้องก็ได้ตักอยู่ครับ เริ่ม เนี่ย แค่ที่สอง งามทั้งตัวล่ะ เตี้ย ประเด็น เซียนหมิวตักแล้วครับปลาอะไรครับ ปลาอะไร เพียนหนึ่งตัว ลงลึกอ่ะได้ปลาใหญ่แล้ว เชลลี่เขียงหมู ปลาใหญ่แล้วครับ ไปเลิกครับเลาะฟังบ่ถือได้ลงเลิกกับเซียนลี โอ้เอเตียถึงที่เดียว3 ตัวแล้วขึ้นโค้งแล้ว มันพันขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โอ้โอ้ มันพันข้างนอก เฮ้ย3 ตัว3 ตัว3 ตัว นิดน้อย ตัวท่อกันได้ด้วยนะ
ขึ้นยากจังบ่ ฟังนะ
หมูครับฟังคุณ ปลาเต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับฟังคุณ หลายตัว อยู่ไกลครับ สูงออกพอได้รู้ว่าถือปลา อู้แล้วครับไกลเบิ่งครับ ลมก็แห้งปลาก็ถือโอ้ โอ้ ลมก็พัดทั้งคนทั้งยอครับลมแห้ง มื้อนี้ลมแห้งครับ ไม่ได้ปลาก็ค่อยถือ เตี้ย ตักเพิ่ม ตัวงามตัว3 ตัวโลใส่ขนาด3 ตัวโล เพิ่มอีก1ตัว ได้ปลาไปให้มีเตี้ย เอ้ยจับตัว2 ตัว2 ตัว เตี้ยตักอีกแล้วครับ2 ตัว นิน ละไม่ละไม่ละ ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลาตะเพียน เพียนตะเพียนเตี้ยตักอีกแล้วครับทำแต้มอีกแล้ว ปลาตะเพียน1 ตัว น่ารักครับ ยายน้อยตักปลาแล้วครับ ตักปลาแล้วครับ แหนงซ้ำด้วยปลา ยายน้อย เพี้ยนน่ะ เอาดิ้นดิ้น เพี้ยนหนึ่งตัวท้ายรายการ เอาตัวรถไปไหนนะ กินแห้งๆ เตี้ยได้ปลาครับ
ได้จากตัว
โอ้ได้หลายตัวเลยได้หลาย
ก็ได้
3 โลแล้วเนี่ย
ตัวปลาตะเพียนผมเป็นสาย
โอ้เฮียเตี้ยได้2-3 โลอยู่ด้วยเนี่ยปลาได้เพิ่มหลายอยู่เนี่ย ช่วงบ่าย หลายได้หลาย
ถ้าผมแก้มันรอดเนาะ
จังเห็นจักๆอยู่
เห็นท่าตัวพี่น้องเอ้ย
จะเพิ่ม5 ตัวโลนึง <laughs> โลกว่าอีกพุ่นนะ4 ตัวโล ได้เพิ่มหลายตัวอยู่นั่นก็ได้
มันได้ปลาตัวใหญ่โตบ่
มันลมแห้งมือเนี่ยช่วงเนี่ยมือเนี่ยลมเบิด
ยังเห็นก็เดียวเว้ย
ลมแห้งเบิดมือเลย
ลงทุน ไม่ขายหมู
ลมแห้งปลาบ่ค่อยอันปานใดครับปลาบ่ค่อยถึงปานใดลมแห้งโพด เจ็ด
ได้แล้วล่องนั่น จักตัวเดียว
หน้ามันคุณไปหมดนะ
เบิ่ง ปลาเส้นทองเข้าเว้นก็ไปกินให้เบิ่งได้หลายปานใด
โอ้ยหาโล
อย่างที่5 โลอีกิบไอ้หมิวนี่ได้พูละ5 โล
นะ
หมิวยังได้ตั้ง5 โลอยู่แล้วเนี่ย
มิวนะ
5-6 โลได้อยู่หมิว โอ้ได้หลายแล้วนะแต่ปลาข้อใหญ่2 โลเจ้า โอ้ตายซ้ำ
หลายเลยแข็งกระโดด
โอ้มีอยู่ละ5 โลว่าก็ได้
โอ้ กินเขาเว้นอ่ะ
โอ้เส้นทองได้หลายอยู่ครับ
โอ้นั่นท้อง
ปลาข้อใหญ่ <laughs> ตัวนี้เราก็ติดตามๆอยู่นี่ โลฝ่าโลฝ่า
ตัวใหญ่ได้อีกตัวแล้วมึงดู
โอ้ยปล่อยเบิดตัวใหญ่ก็ได้
เด้ โอ้
โอ
น่ะตัวให้ญ่อีก
ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ตัวนี้ละดีตามๆอยู่ครับ
ลุยได้เนาะ
อยู่ไกล โลกว่าอยู่
ปลาตัวงามๆแต่ปล่อยหลายๆนะน้ำ
เจ้าก็ผมว่า10 โลน่าจะถึงเว้ย หลายอยู่ เป็นท้องได้หลายอยู่เว้ย
ปลา
ปลางามอยู่
ปลากระโปก็ได้หลายตัวโอ้นี่เด็กปลาข้อใหญ่โอ
เออ้
น้ำยา
จานน้ำเส้นพอดี
ใส่กับปลานิลกับปลาตะเพียน ปล่อยออกหลายอยู่
บ่ได้
เส้นติ่งเข่าเที่ยงกับกินครับ ได้ปลา
โอ้
โอ้
ถ้าไม่ยายจริงบ่ได้มันมาแล้วยังบอก
ได้แต่มื้อเช้านี่นะตอนบ่ายกินเขาไว้แล้ว
พูดอ่ะ
โอ้ได้ที่ท้องได้กี่วัดที่ตัวเนี่ย
อ้วนอ่ะ โอ้ได้หลายได้หลาย
มันไปไวโพด
ก็มีตัวงามด้วยปลา
ถ้ามันค่อยไปมันจะได้หลายอยู่
โอ้
แต่สูตรหลายเลยละ
เขาไม่ได้ขึ้นไปน้ำมัน
สูตรปลา
ปลาตูดปลาทางนี้
หามันน่ะบ่ได้เลย
โอ้ปลานิ้นได้หลาย
มันคือหมันแต่สัน
7-8 โล
ข้าง
ได้หลายครับ
กินอันนี้เอา
เสร็จติ เปิดมือบ่เห็นว่าไปยกข้างใดครับ หายหน้าเข้ากีบเมฆ พอโผล่มาอีกทีคือตอนกลับบ้าน
มาแล้ว
นี่ก็หมานครับแต่ว่าได้บ่หลายเท่าเมื่อวานดอกก็ถือว่าหมานอยู่ ผู้ละ10 โล ผู้ละ5 โล แล้วแต่ผู้หมานนะครับยกยอนี่ เพราะว่าการยกยอคือการซุ่มครับหมายธรรมชาติยกไปเรื่อยๆผู้ใดถือทางถือจุด เหมาะๆก็ได้หลายกว่าหมู่ แล้วแต่ผู้หมาน บ่เสียเที่ยวแล้วครับมื้อนี้แต่ว่า ลมเบิดมื้อครับลมแรงเฮ็ดให้ บ่ค่อยถืกปลาครับลมเบิดมื้อยกยอก็ยกลำบาก แต่ก็ยังได้ปลากันอยู่ เอา นี่ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นจั่งใดไปตามลุ้นกันไหมครับสำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ